สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกข่าวดีเรื่องการทำ Affiliate นะครับผมข่าวดีอะไรรอติดตามชมในคลิปเลยครับ ครับผมข่าวดีที่ผมจะมาบอกนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากทำ Affiliate นะครับผมแต่ ไม่มีผู้ติดตามเนี่ยถึง 10,000 คนไม่มีเพจนะครับผมทำได้ไหมเนี่ยคลิปนี้เลยครับผมทำได้นะครับผมมีข่าวดีมาบอกแล้ว เป็นการทำ Affiliate ของ Shopee นะครับผมซึ่งเป็น Shopee Social Partner นะครับผมจะต่างกันกับ ตัว Affiliate ที่เป็น Influencer ของ Shopee นะครับผมก็คือเรทค่าคอมเนี่ยจะได้น้อยกว่านะครับผมแต่ก็ถือว่า เป็นแบบอีกหนทางหนึ่งให้เราได้หารายได้นะครับผมก็แนะนำเพื่อนๆให้ไปลองทำกันดูนะครับผม Shopee Social Partner เนี่ยจะต่างกันกับที่แบบเป็น Influencer เนี่ยก็คือว่าตรงที่เราไม่ต้องมียอดผู้ติดตามเนี่ยถึง 20,000 คนนะครับผม เราก็สามารถทำได้แค่เรามีร้านค้าใน Shopee นะครับผมแล้วก็ลงสินค้าอย่างน้อย 1 อย่างนะครับผมก็สามารถสมัคร Shopee Social Partner ได้แล้วนะครับผมวิธีการสมัครเนี่ยทำยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาสอนเพื่อนๆทำทุกขั้นตอนเลยนะครับผมแล้วก็ ยอดขั้นต่ำที่เขาจ่ายให้เราเนี่ยก็ไม่มีขั้นต่ำนะครับผมเท่าไหร่เขาก็จ่ายนะครับผมแต่ยอดที่เราจะถอนออกจาก Shopee ได้นี่ก็คือขั้นต่ำ100 บาทนะครับผม เดี๋ยวนี้ไปดูวิธีการสมัครกันเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูในหน้าจอมือถือเลยนะครับผมว่าสมัครยังไงนะครับ ไปครับไปดูกันเลยครับไปเลย
เปิดร้านค้าเสร็จแล้วเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าตาของ ร้านค้าของเรานะครับ จะเข้าตรงนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆลงออกเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเลื่อนมาด้านบนนะครับผมจะเขียนว่าร้านของฉันนะครับผมกดเข้าไปครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมาครับผมจะมีคำว่า Shopee Social Partner ครับผมก็คลิกเข้าไปเลยนะครับผม จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าสู่ระบบนะครับผมเข้าสู่เว็บไซต์นะครับอันนี้เป็น ID Account ของที่ผมเคยเปิดไว้อีกร้านหนึ่งนะครับผมแต่ไม่ได้ขายอะไรนะครับ กดเข้าไปเลยครับผม ทีนี้จะเป็นขั้นตอนการสมัครนะครับผม ครับผมแล้วก็เขาก็จะให้เราเนี่ยใส่ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับผมก็ใส่ไปตามความจริงเลยนะครับผม โปรดใส่อีเมลก็ใส่อีเมลไปนะครับ ใส่เบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้โอเค ท่านขายสินค้าออนไลน์เป็นอาชีพหลักหรือไม่เราไม่ได้ขายแล้วก็เป็นอาชีพเสริมนะครับผมถ้าใครขายเป็นอาชีพหลักก็อาชีพหลักนะครับ ร้านค้าของท่านมีโซเชียลอะไรบ้างผมมี Facebook นะครับผม YouTube นะครับ ก็คือตัวเราเนี่ยแหละครับผมมีช่องทางการโปรโมททางด้านไหนบ้างนะครับ ก็ติ๊กไปเลยนะครับผม โปรดระบุช่องทางโซเชียลมีเดียของคุณที่ใช้ในการโปรโมทสินค้า ไปก๊อปแฟนเพจ Facebook หรือไปก๊อป Facebook ของเรามาเลยนะครับผมแล้วก็มากรอกใส่ตรงนี้นะครับ ข้อมูล KYC สำหรับการ ทำจ่ายเงินนะครับผม อันนี้ผมเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้จดทะเบียนนะครับผม สำหรับใครที่เป็นร้านค้าก็บุคคลธรรมดาที่จดทะเบียนนะครับ ในที่นี้คือผมเป็นบุคคลธรรมดานะครับผมไม่มีร้านค้าไม่ได้จดทะเบียนเสียภาษีอะไรนะครับ ก็เลยติ๊กไปตรงนี้นะครับผม ทีนี้ก็ เป็นนายหรือนางสาวก็ติ๊กเข้าไปเป็นนายนะครับผม อันนี้ก็กรอกชื่อจริงนามสกุลไปนะครับผม ถ้าใครเป็นชื่อบริษัทก็กรอกชื่อบริษัทไปนะครับผม นี่ก็เป็นที่อยู่ของเรานะครับผมกรอกไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้กรอกให้ดูนะครับผมจะ ไปแบบเร็วๆเลยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวข้อมูลมันจะไปซ้ำกับอันที่ผมเคยทำไว้นะครับผมกลัวจะมีปัญหานะครับ ใช้สำหรับการจ่ายเงินรางวัลเลขประจำตัวประชาชนกรอกไปครับผม ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆ ตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่องผมนะครับผม อยากจะขอบคุณที่เอาความรู้ดีๆ สาระดีตรงนี้มาบอกก็ ให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกรอก username เป็นของช่องผมหน่อยนะครับผม ในที่นี้คือสิ่งที่ผมจะได้ก็คือ ถ้าเพื่อนๆทำออเดอร์ได้ถึง 20 ออเดอร์ภายในเดือนนี้ผมก็จะได้เงิน 500 นะครับผม เพื่อนๆก็มีสิทธิ์ได้เหมือนกันนะครับผม เพื่อนๆก็เอาไปแนะนำต่อได้นะครับผม ก็กรอกไปเลยนะครับผมว่า Basshopthailand นะครับ นี่นะครับผม แล้วเพื่อนๆที่เดี๋ยวผมจะก๊อป ลิงก์ไอ้ Basshopthailand ตรงเนี้ยไว้ใต้ description ให้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะก๊อปเอานะครับผม ก็ขอความกรุณาเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนช่องผม ก็ทางนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับผมที่แทนคำขอบคุณได้เหมือนกันนะครับผม ต่อไปนะครับผมแล้วเราก็มาอ่านนะครับ อ่านทำความเข้าใจนะครับผมว่า ต้องทำยังไงบ้างนะครับผม สามารถสร้างลิงก์ Affiliate เนี่ยหลังจากกรอกฟอร์มไปแล้ว 2-3 วันนะครับ ก็ติ๊กโอเคเข้าใจแล้วครับ สามารถล็อกอินใช้งานในวันศุกร์ถัดไป ก็คือสมมุติว่าเรากรอกวันเนี้ยเป็นวันพฤหัสนะครับผม ก็จะเป็นวันศุกร์หน้านะครับผมที่เราจะได้ user นะครับ user password เป็น p password นะครับผม จะ เป็น password เนี่ยจะมาส่งในการแจ้งเตือนของผู้ขายนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ตอนนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือพอเราสมัครไปแล้วนะครับผมก็รอ 2-3 วันแล้วเราก็จะสามารถสร้างลิงก์ affiliate ได้เลยนะครับผม เราไม่ต้องไปรอ password นะครับ ตัว password นี้จะเอาไว้ดู รายงานนะครับผมว่าเราขายได้เท่าไหร่ยังไงนะครับ ต่อไปนะครับผมก็ ไปอ่านรายละเอียดข้างในนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะรู้ข้อมูลนะครับ ก็กดข้าพเจ้ายืนยันแล้วก็กดยืนยันเลยนะครับผม แค่นี้ครับผมก็จะเป็นการสมัครเสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็มาดูตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูอีกร้านหนึ่งที่ผมสมัครแล้วนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ ครับผมเพื่อนๆนี่ก็เป็นหน้าร้านค้าของผมนะครับผมที่ผมได้สมัครผ่านไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับผมว่าพอเราสมัครเสร็จแล้วนะครับผม พอเราสมัครเสร็จแล้วผ่านไปอีกวันศุกร์หนึ่งนะครับผมจะมีข้อความขึ้นมาตรงนี้นะครับผมขึ้นมาตรงนี้นะครับผมกดไปที่การแจ้งเตือนตรงนี้นะครับข้างล่างนะครับผมแล้วก็ไปกดที่แจ้งเตือนฝั่งผู้ขายนะครับผม ตรงนี้นะครับ นี่ครับผม พอเราสมัครเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับผมพอเราสมัครเสร็จแล้วนะครับผมเขาก็จะ อยู่ไหนนะ ไม่เห็นนะ พอเราสมัครเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะมี ข้อความเนี่ยมาตรงนี้นะครับผมว่า ยินดีด้วยนะครับผมว่าเราเนี่ยได้เป็น partner ของ Shopee แล้วนะครับผมเขาก็จะมี Pre-order ให้ตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็จะเอาไปใส่ที่หน้าเว็บไซต์ตรงนี้นะครับผมเพื่อเช็ครายการนะครับรายการสินค้าที่เราขายได้นะครับผมที่แบบลิงก์ที่เขาคลิกมานะครับผมก็คือหน้านี้นะครับผม กดไปที่รายงานผลนะครับ แล้วเขาก็จะให้ user ตรงนี้ครับผม มาให้เรานะครับผมแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้เลย พอใส่ตรงนี้เลยใส่เสร็จแล้วแล้วก็กดเข้าสู่ระบบแล้ว ก็จะสามารถดูได้นะครับผมว่าสถิติเราเนี่ยเป็นยังไงขายได้เท่าไหร่นะครับผม อันนี้ผมทำได้อยู่ประมาณ 4-5 วันนะครับ ก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับผมไม่เยอะมากนะครับผม ก็แปะๆไว้ทิ้งๆไว้นะครับผมแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ P password นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมสามารถที่จะสร้างลิงก์ได้เลยนะครับผมเมื่อผ่านไป 2-3 วันแล้ว
ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาเช็ค user ของตัวเองก่อนนะครับผมว่า user ร้านของเราเนี่ยสำเร็จหรือยังนะครับผมด้วยการคลิกมาที่ตรงนี้เลยนะครับผม มาที่ตรวจสอบร้านค้าตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่ username ของเราไปนะครับผม username นี่ดูตรงไหนเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมดูที่หน้า Shopee นะครับShopee แล้วก็เข้าไปที่ร้านของเรานะครับผมกดที่หัวมุมตรงนี้นะครับร้านของฉัน จากนั้นนะครับผมก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็กดไปที่ดูร้านค้านะครับผม จะเห็น ด้านหลังตรงนี้นะครับผมเนี่ยแหละครับผมคือ username ของเราเอาตรงนี้เนี่ยมากรอกได้เลยนะครับ
เราก็เอามากรอกใส่ดูนะครับผมว่าร้านเราเนี่ย ผ่าน ทาง Shopee เขาตรวจสอบสำเร็จหรือยังนะครับผม อย่างนี้คือตรวจสอบสำเร็จแล้วนะครับผม เราก็จะสามารถเอา ร้านเราเนี่ยไปสร้าง Affiliate Link ได้นะครับผมแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็อย่าลืมมาทำ KYC กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะยืนยันตัวตนว่าเรามีตัวตนอยู่จริงนะครับผมทาง Shopee เขาก็จะได้ทำการนำจ่ายให้เราได้นะครับผมอย่าลืมมาทำกันด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมที่พอขึ้นสถานะ เสร็จสำเร็จแบบนี้แล้วนะครับผม ก็เราก็ไปสร้างลิงก์ Affiliate เลยเดี๋ยวผมจะพาไปทำนะครับ
กดที่ตรงนี้เลยนะครับ กดที่ตรงนี้มาปั๊บเขาก็จะให้สร้างลิงก์นะครับผม ไอ้ตรงนี้นี่มันจะไม่มีนะครับมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมล็อกเอาแป๊บหนึ่ง นี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับผมมันจะไม่มีนะครับ จะไม่มี username นะครับผมถ้าเราไม่ได้ใส่ password ลงไปแล้วก็กรอก username ที่เป็นของร้านเราเลยนะครับผมมาใส่ตรงนี้นะครับผม ผมก็จะใส่ของผมไปนะครับผม ส่วนลิงก์ URL ลิงก์เนี่ยเราจะไปโปรโมทอะไรหรือจะไปแชร์อะไรแล้วก็ไปหามาได้จาก Shopee เลยนะครับผม ก็เข้าไปที่ Shopee เลยครับ สมมติว่าผมอยากจะโปรโมท นี่หม้อทอดกำลัง flash sale อยู่เลย นี่ หม้อทอดอันนี้นะครับผมอยากจะแชร์ลิงก์สินค้าตัวนี้นะครับผมก็กดไปที่แชร์เลยกดที่ตรงนี้หรือกดที่ด้านบนตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมกดที่ข้างล่างนะครับผม แล้วก็กดไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็เอาไปวางใส่เลยครับผมง่ายมากเลยครับ ส่วนอันนี้ Project ID แล้วก็เขียนไปว่าหม้อทอดนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับผมว่าเราจะตั้งไม่ตั้งนะครับ ถ้าเราตั้งเราก็จะรู้ว่าคนที่มาคลิกลิงก์เนี่ยเขาคลิกลิงก์อะไรของเรานะครับผมนี่ก็เป็นหม้อทอด Channel ช่องทางไหน ผมเป็นช่องทาง YouTube นะครับ ก็ YouTube Campaign Name อันนี้เป็นแบบอยู่ในแคมเปญอะไรอะไรอย่างเงี้ยผม3ช่องนี้จะเอาไว้เตือนเรานะครับผมอยากจะกรอกก็ได้ไม่กรอกก็ได้นะครับผมแล้วแต่ชอบเลยนะครับ จากนั้นนะครับผมกด generate นะครับ Shopee เนี่ยเขาก็จะทำลิงก์สั้นแล้วก็ลิงก์ยาวมาให้เรานะครับผมแล้วก็เอาลิงก์สั้นเนี่ยไปโพสต์เลยนะครับ Copy ไป แล้วก็ไปแชร์เดี๋ยวผมจะเอาลองไปแชร์ใน Facebook ให้ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวลองเอาไปแชร์ดูแล้วเราลองกดดูนะครับผมว่า เข้าไปจะเป็นยังไงนะครับ นี่ แล้วก็กดไปเลยนะครับผม ถ้าเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วลิงก์เนี่ยพาเราไปที่ หน้าแอป Shopee อย่างเงี้ยก็คืออันนี้คือลิงก์ไม่ลิงก์เสียนะครับผมถ้าเป็นอย่างนี้คือเราต้องไปทำใหม่นะครับเพื่อนๆ อย่างนี้คือลิงก์เสียนะครับ ถ้าเราลองมาทำดูแล้วมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องกลับไปทำใหม่นะครับผมอีกรอบนึง อันนี้ผมไม่รู้นะครับผมว่าเสียนี่เพราะอะไรนะครับผม แล้วก็กด Key New เลยนะครับผม ก็มาใส่ใหม่นะครับ อันนี้ผมจะไม่กรอก Product อะไรแล้วนะครับผมเพราะว่าผมรู้แล้วนะครับผม เมื่อกี้ผมกรอกเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับผมแล้วก็ short link เอาไปโพสเลยครับ ผมจะลองคอมเมนต์ดูนะครับผมว่า มันจะได้เปล่า เพื่อนๆถ้าทำเสร็จแล้วก็เนี่ยครับผมลองเอามาวางดูแล้วก็ลองคลิกดูนะครับผม ถ้าเดี๋ยวผมจะลองคลิกให้ดูนะครับผมถ้าคลิกแล้วเข้าไปในหน้า Shopee อย่างเงี้ยก็คือโอเคได้นะครับผม โอเคครับผมอย่างนี้คือลิงก์สำเร็จรูปแล้วนะครับผมอันนี้คือลิงก์สามารถใช้ได้แล้วนะครับผม ลิงก์เนี้ยจะมีคุกกี้อยู่7วันนะครับ จะต่างจากของ Lazada นะครับผมที่มีคุกกี้14วันนะครับผมอันนี้ก็คือสมมติเขามาคลิกอันนี้แล้วเขาไม่ซื้ออันนี้ไปซื้อสินค้าชิ้นอื่นอย่างนี้เราก็ได้ตังค์เหมือนกันนะครับผม ส่วนค่าคอมนะครับผมค่าคอมที่เราจะได้นะครับผมลืมบอกไปแต่แรกเลยนะครับ ค่าคอมที่เราจะได้นะครับ ครับผมสำหรับค่าคอมที่เราจะได้จะเป็นตรงนี้นะครับผมก็คือ 40% ของยอดคำสั่งซื้อสำหรับลูกค้าใหม่นะครับผม ก็คือ เดี๋ยวจะซูมเข้าไปก่อนนะโอ้ซูมไม่ได้อะเพื่อนๆก็คือเราจะได้เนี่ย 40% ของคำสั่งซื้อใหม่ก็คือขั้นต่ำ40 บาทต่อ1ลูกค้าใหม่ Shopee นะครับผมแล้วก็ทำจ่ายสูงสุดที่250 บาทนะครับผมก็คือขั้นต่ำที่เราจะได้สำหรับลูกค้าใหม่นะครับผมก็คือ40 บาทนะครับผมลูกค้าใหม่เนี่ยสมัครเข้ามาแล้วก็มาซื้อเนี่ยสินค้าอาจจะ5 บาทอย่างเงี้ยเราก็จะได้ขั้นต่ำ40 บาทนะครับผม แต่ถ้าลูกค้าเนี่ยซื้อเยอะมากเลยนะครับผม เยอะมากเป็นแบบชิ้นละ 1,000 2,000 5,000 6,000 อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จ่ายที่สูงสุดก็อยู่ที่แค่250 บาทนะครับผมก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับ แต่สำหรับลูกค้าเก่านะครับผมลูกค้าปัจจุบันเนี่ยจะได้ 5% ของยอดคำสั่งซื้อนะครับผม 5% ของยอดคำสั่งซื้อแล้วก็ทำจ่ายสูงสุดที่ 10 บาทนะครับผมถึงเราจะขายออเดอร์ได้ มูลค่าเป็นแบบ 1,000 2,000 3,000 อะไรอย่างนี้ก็จ่ายสูงสุดจะอยู่ที่ 10 บาทนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ ลองไปทำกันดูนะครับผมก็ 10 บาทก็ไม่น้อยนะครับผมลองคิดซะว่าเราขายออเดอร์ได้ ออเดอร์ละ100 บาทนะครับผม ออเดอร์ละ200 บาทเลยกัน200 บาท เราขายได้สัก100ออเดอร์นะครับผมแล้วก็คูณ10 บาทไปเราก็จะได้ 1,000 บาทนะครับผม แต่ถ้าเราขาย 1,000 ออเดอร์แล้วก็เป็น 10,000 บาทนะครับผม 10,000 ออเดอร์ก็เป็น 100,000 บาทแค่นี้เราก็ได้เงินแสนแล้วนะครับผม นี่ก็น่าสนใจนะครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะครับผม ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ ก็วิธีการโปรโมทวิธีการสมัครผมก็สอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่มีปัญหาอยากสอบถามตรงไหนก็ทักไปที่ Line@ ของผมได้นะครับผม แต่ผมขอความกรุณาให้เพื่อนๆเนี่ย ช่วยแบบ ใส่โค้ดผู้แนะนำเนี่ยเป็นชื่อผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจมีเป็นการสนับสนุนช่องผมในทางอ้อมด้วยนะครับผมขอความกรุณาเพื่อนๆด้วยนะครับผม ผมก็อยากช่วยเพื่อนๆเพื่อนๆก็รบกวนช่วยผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็มาบอกข่าวดีแล้วก็ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมีรายได้กันทุกคนนะครับผม คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอาจจะยาวหน่อยนะครับคลิปนี้แต่ว่าสาระเน้นๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ